ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ดุจังฮัลโหล
อีดอกไม่รับสายจะรู้ได้ไงว่าเริ่ม
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เห็นแล้วแต่ว่า จะให้คิวไงว่าโทรหา เริ่มที่ไปตุ่มได้เลย
โอเค
แล้วอ่ะเปิดไอ้นี่ได้ไหม
เปิดอะไร
เปิดเปิดไลน์ที่จะส่งไปได้ไหมที่ฝาก Wording Official อ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
ไลฟ์ไปแล้วเปิดได้ใช่ไหมล่ะ
ไปหมายถึงอะไรเปิดไป
ข้อความในไลน์ที่ถ้าไลฟ์อยู่อ่ะอ่านได้
ได้ได้อ่านได้อ่านได้
เออ
เออโอเคมีแขกมีแขกรับเชิญ
อ่ะ ก็ อ่ะแขกรับเชิญไปเข้าแขกรับเชิญ
<laughs> เข้าแขกรับเชิญ
คุณเด็กค่ะเขาทำกันเป็นค่ะไม่ต้องมาสอน เขาไลฟ์กันบ่อยค่ะ
วางไปแล้ว
จะบอกเขาหน่อย
วางไปแล้ววางไปแล้ว นี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในใจ
อยู่ในใจ
เธอหรือเปล่า
อยู่ในใจผมหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้น่าจะอยู่ในใจใครนะ
อ่ะอ้าวพี่เบาได้เบา
เอาเหรอโทษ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 
บายบายพี่โสด
เบาเหรอเบาเหรอ
โสด
โสดสนิทเปล่า เสียงสูงไป
มีอะไรเนี่ยทำไมวันนี้หน้าตาแจ่มใสกะจังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะมีความรักแบบพี่มะตูม
มีความรักอีกแล้วเหรอ
เพราะว่าผมรัก
อีกแล้วเหรอ
ตูมผมรักพี่มะตูม
ไม่เชื่อหรอก
ดูปลอมปะ
ไม่เชื่อหรอกฉันไม่อยากจะเชื่ออะไรเธออีกแล้วฉันจีบเธอฉันจีบไม่ติดฉันเหนื่อยแล้ว
ผมรักพี่ จีบอยู่กี่คนเอางี้ดีกว่าเราอ่ะ
โอ้
โอ้ยหาวเลย ได้ยังที่ส่งไปให้อ่ะ
ได้แล้วแต่ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ
มาดูไปพร้อมกันดีกว่าถ้างั้นน่ะ
อ่ะได้
ดูถ้าคุณจะง่วงอ่ะคุณมะตูม
ไม่ ไม่ง่วงถอดเสื้อดิเดี๋ยวตื่นเลย
ไม่ได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะ หมายถึงว่าหุ่นผมไม่ได้ยังไม่แบบยังไม่ดี
ทำไมอ่ะคุณคุณออกกำลังกายกับคุณออกกำลังกายกับตรงตรง
ยังไม่ดีพอ ยังไม่ ฮะ
คุณออกกำลังกายกับตรงตรงไม่ใช่หรอ
แต่ยังไม่ดียังไม่ดีพอให้พี่มะตูมดูไง เรารู้สึกว่า
ฟิล์มเอาจริงป้าต่อให้ฟิล์มหุ่นแบบไหนหน้าแบบไหน พี่ก็รักหมดแหละเพราะพี่รักที่ฟิล์มเป็นฟิล์ม
โอ้โห ปากหวานอย่างนี้กับผู้ชายทุกคนจริงๆอ่ะ
ดูว่าหวานไม่หวานก็ต้องมาลองชิมนะ
โอ้ ยอมแล้ว ยอมแล้ว
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะตอนนี้อยู่กับฟิล์มนะคะและก็มะตูมนะคะเราสองคนกำลังจีบกันอยู่ค่ะ
ใช่เราสองคน
สวัสดี
จีบกันอยู่ฮะ
จีบกันอยู่จีบกันอยู่ไหนมีอะไรมาให้ดูดูซิส่งอะไรมาเนี่ย
จริงๆเป็นเซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์ที่จริงๆจริงๆยังเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับคนอื่นเพราะว่าพี่จะพี่มะตูมเป็นเกียรติที่ได้ดูคนแรก
บ้าจริงไหมเนี่ย
จริงพี่มะตูมได้ดูคนแรก
เนี่ยเหรออันเนี้ยนะ
ใช่ที่ส่งไปให้ดูครับ
เนี่ยนะ
ใช่ พี่ตูมอย่าเพิ่ง
มันคืออะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งเอาให้คนอื่นเขาดูเราเราจะเราจะให้พี่ตูมดูแล้วก็คุยกันผ่านตรงนี้แต่ไม่ให้แต่ไม่ให้คนในไลฟ์ดูว่าที่พี่มะตูมดูอยู่เป็นอะไร
อ๋อเออเออเออดูได้เลยปะ
ดูได้เลยฮะ อันนี้เป็น
แล้วพี่ห้ามพูดเลยเหรอ
พูดได้พูดได้เราก็คุยกันไปเรื่อยๆแต่ให้พี่มะตูมดูด้วยคือผมอยากผมอยากรู้ว่าคือ อ่ะบอกเลยแล้วกันบอกคนดูทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะคือเซอร์ไพรส์ที่ ที่ได้บอกไปสักพักแล้วว่าคือเป็นงานใหม่ที่ไม่ใช่ละครของผมคือรายการ รายการของผมก็คือ Film for Fan
โอ้อ่ะดูแล้วนะขอดูก่อนนะ
ได้เลยเป็นรายการที่ ทำเพื่อแฟนๆจริงๆ
หล่ออ่ะ อ้าวแค่คอมเมนต์ไปด้วย
จริงเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมดูไปด้วยเลย
ดูสิ
เปิดยัง
เปิดแล้ว หุยฟิล์มหล่อมากอ่ะ
หล่อมากนี่คือดูดูรูปใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ดูรายการ
ใช่ดูอยู่ดูรูปอยู่
รูปหมายถึงว่ารูปตอนที่เปิดหัวใช่ไหม
ใช่
ซึ่งไม่เหมือนผมเลยเหมือนไหม
ทีมดีทักเก่งอยู่นะ
โอ้โหแรง ผมไม่ได้ retouch ผมไม่ได้ retouch ช่างเป็นคนทำ
โอเค
ช่างเป็นคน retouch ไม่ผมไม่ได้ retouch
อุ้ยแต่ในคลิปก็น่ารักเธอฉันชอบเธอใส่หมวกแบบเนี้ย
จริงเหรอซื้อให้ดิ
ได้เอาสีอะไรบอกมาดิ
โอ้โหเปเก่ง ดูรายการก่อนดูรายการก่อน
ให้พูดไปด้วยปะ
พูดดีอยากรู้อยากรู้พี่ตุ้มตุ้มดูไปพี่รู้สึกยังไง
ฟิล์มก็คือฟิล์มในรายการฟิล์มปลอมตัวเป็นเด็กเสิร์ฟหรอ อ้าวเขาบอกให้สรุปให้กูพูดหรือไม่ให้พูดเนี่ย
อย่าเพิ่งสิ พูดเฉยๆว่าแบบเออดูแล้วเป็นยังไงดูแล้วรู้สึกยังไงแต่หมายถึงว่าเรายังไม่เรายังไม่อยากให้คนดูรู้ว่าเราไปทำอะไรที่ไหน
อ๋อ
อย่างไรคือให้
อ๋อ
ว่าดูแล้วความรู้สึกมันเป็นยังไง
เฮ้ยฟิล์มเธอว่างทำอะไรแบบนี้หรอ
เราเราว่างเสมอเพื่อแฟนของเรา
ไม่แต่แบบ ใครที่แบบได้ไปวันนั้นคือโคตรโชคดีอ่ะ
เราว่างเสมออยู่แล้ว ผมว่างเสมอเพื่อแฟนของผม น่ารักปะ
น่ารักก็เธอทำเป็นด้วยเหรออีเนี่ยอีน้ำอะไรเนี่ย
ทำเป็น
ไม่เป็นค่ะดูโลก
ทำเป็นเดี๋ยวนั้นทำเป็นเดี๋ยวนั้น
บ้าแต่หล่อนปิดหน้าขนาดนี้ใครจะจำได้วะ
เดี๋ยวดู
มีคนจำได้เหรอ
ไม่รู้ ดูก่อน
ดูอยู่ อีนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่มองหน้าพ่อค้าเลยมั้ง
<laughs> ดูก่อนดูก่อนดูไปอยากให้ดู
ดูอยู่นี่ อยากให้คนดูในนี้ดูด้วยอ่ะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเขาไม่ดูผม
อุ้ยฟิล์มน่ารัก
<laughs> คือผมดูครั้งแรกผมผมยังตลกตัวเองเลยว่า คือมาทำอย่างนี้แล้วมันเลิกลักมากอ่ะ
มึงกวนตีนเขาค่ะ เขาเสียการอุ้ยเขาจำได้ว่ะอุ้ยเขาจำได้ เขาฟังเสียงเหรอ อุ้ยตลกอะคนนี้ตลกอะ อุ้ยแต่เป็นฉันฉันก็ตกใจนะแบบสมมติเราแบบ เราชอบมากๆแล้วอยู่เรามาเจออย่างเงี้ย
เหมือนเหมือน
<laughs> ไอ้ชะนีนี่ตลกอะ อีชะนีนี่ตลกอะอีกคนแรกอะ
คนไหน
ที่ให้เงินเขาอะ เสียงคุณ
ทำไมอะผม
ตลกนางอ่ะ
ผมว่าผมผมผมว่า
คือเหมือนนางอยากรู้แต่นางก็วิ่งหนี
ผมว่าผมก็เนียนแล้วนะพยายามเนียนที่สุดแล้วอ่ะ
ไม่เนียนค่ะเราหล่อความหล่อมันอุ้ยเปิด <laughs> อีดอกเปิดเปิดรูปเทียบ อุ้ยแล้วคนในห้องเขาไม่เขาอยากดูไปแกล้งเขาอยากดูเขายังไม่ดู
เราเรายังอยากให้เขาดูอยู่ เพราะว่าเราเราเรามีวันที่เราจะปล่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะบอกตอนจบไลฟ์ว่าเราจะปล่อยวันไหน
อุ้ย อุ้ย
<laughs>
อุ้ย วินาทีที่หล่อนเปิดหน้า จะหามากถ้าเปิดมาแล้วเขาบอกอ้าวไม่ใช่นี่
ใช่
อุ้ยเป็น
คือถ้าถ้าทำรายถ้าทำรายการขนาดนี้มาแล้วก็เปิดหน้ามาแล้วไม่ใช่แล้วไม่แล้วไม่เป็นผมมันเป็นยังไงอ่ะ
เป็นนี่นี่ร้องไห้เลยนะ
ทำให้เหมือนไปทำศัลยกรรมตามมาให้เหมือน ทำศัลยกรรมเสียงให้เหมือนแล้วเปิดมาไม่ใช่
อ๋อ อุ้ยเธอเธอเธอเป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ยใครเป็นคนคิดคอนเทนต์นี้เนี่ย
จริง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 ๆอ่ะอยากทำรายการ ทำรายการนานแล้วแล้วก็รู้สึกว่าทำรายการอะไรดีก็เลย อยากทำรายการที่เหมือนแบบเหมือนตอบแทนตอบแทนแฟนๆที่คอยคอยคนทุกๆคนที่คอยสนับสนุนเราก็เลยคิดรายการนี้ออกมาคุยกับทีมงานว่ามันจะเป็นไปได้ไหม
คือตอนเนี้ยมะตูมดูดูรายการอยู่เป็นตัวเป็นเขาเรียกว่าเป็น cut scene teaser ของรายการใหม่ของน้องฟิล์มซึ่งยังไม่มีใครได้ดูตูมได้ดูเป็นคนแรกในประเทศไทย
นอกจากผมแล้ว
นอกจากฟิล์มแล้วฟิล์มให้ตูมดูเป็นคนแรกถ้าใครอยากดู
ได้
ถ้าใครอยากดูพิมพ์คำว่าพี่มะตูมน่ารักจังเดี๋ยวมะตูมจะเปิดให้ดูตรงนี้
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวเขารู้
น่ารักมากฉันชอบมันเป็น feel good อะ
จริงป่ะอันนี้เอาจริง
จริงอยากถามความรู้สึกของเขาเลยอ่ะ
แล้ว
อุ้ยแล้ว you ถ่ายเองด้วยน่ารักอ่ะ หมายถึง you สัมเองที่หลังอ่ะฟิล์มรู้ป่ะมันเก็บไว้เป็น memory ของเราได้เลยนะเวลาเราเหนื่อยๆอ่ะ
ใช่ผมผมทำผมผมทำรายการนี้ขึ้นมาเพราะรู้สึกว่าอยากอยากตอบแทนตอบแทนแบบแฟนๆที่แบบคอย support เรา
อุ้ย มัน real มากอ่ะ เธอฉันน้ำตาจะไหลอ่ะ
คือจริงเหรอ
จริง
คือผมผมคิดว่า กลัวว่าทำอะไรทำแบบนี้แล้วแบบ มันจะยากด้วยความที่แบบมันต้องเตรียมการนานมากกับการที่แบบต้องเวลาเวลาเราถ่ายทำ ในเทปเทปหนึ่งมันต้อง research มันต้อง ต้องต้องค้นหาข้อมูลของคนคนนั้นวางแผนทุกอย่างคือมันแบบ
เดี๋ยวเห็นตีนกาฮะ
เดี๋ยว ให้ดูรายให้ดูรายการนี้คือมันนั่งส่องรายละเอียดเห็นตีนกาอย่างนี้เหรอ
ฉันก็ดูให้ละเอียดไง อุ้ยเขาน่ารักมากเลยคนนี้เขาโชคดีมากเลยอะอยากสัมภาษณ์เขาอะ
อยากอยากถามเขาว่าอะไร
อยากถามว่าแบบว่ารู้สึกยังไงวินาทีแรกที่เรารู้ว่าแบบ รู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันคือแบบ film for fan ของแท้เลยคือคือให้แฟนจริงๆเลยอะจบแล้ว
เหรอ จบแล้ว
อุ้ย
เอางี้ดูแล้วรู้สึกไง กับ ทางเทป
feel good รู้สึกแบบ รู้สึกเต็มอิ่มอะรู้สึกแบบเออ รู้สึกแบบเนี่ย จริงๆการที่เราทำงานตรงเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเราแบบไม่ได้อยากเจอหรือพูดคุยกับคนที่ติดตามและให้กำลังใจเรานะเพียงแค่เราไม่มี opportunity ที่สามารถทำได้คือเจอกันเต็มที่ได้ก็แค่หน้าตึกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยกองก็มาไม่ได้ยิ่งมีช่วงโควิดอีกอะไรเงี้ยแล้วแบบพอมันมีรายการอะไรแบบนี้มาจากศิลปินดาราอันนี้คือไม่ใช่แค่ฟิล์มนะแต่แบบสำหรับเราเรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการสร้าง connection ระหว่างตัวศิลปินกับแฟนที่ดีที่สุดที่ชัดเจนที่สุดคือปกติกับเขาเป็นคนต้องตามเราแต่วันนี้เราให้ให้เวลาวันหนึ่งเพื่อเขาอะ มันพิเศษ
ใช่ ผมคิดแบบนั้น
นี่มันคือแบบนี้นี่คือ keyword ของรายการเลยมันคือ for คือ you ทำอะไรสำหรับเรามาเยอะแล้ววันนี้เราขอทำให้ you บ้างอะไรเงี้ยมันเป็นการ take and give ที่ดีนะ นี่นี่นี่ฟังแล้วอยากทำบ้างเลยแต่แบบ เออ กูไม่มีแฟนคลับ
โอ้มีแฟนคลับแล้วใครจะมี
โอ้โหมีแฟนคลับไล่ คือถ้าเป็นฟิล์มทำแบบเนี้ยมันน่ารัก แต่ถ้าเป็นพี่ทำพี่ก็คงจะไปแบบว่า ไปเซอร์ไพรส์แฟนคลับในบาร์โฮสอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ไปไปแฟนไปเซอร์ไพรส์แฟนคลับในบาร์โฮสหรือว่าเขามาเซอร์ไพรส์พี่ตูมที่บาร์โฮส
หรือพี่ไปพาแฟนคลับไปเที่ยวบาร์โฮส
บาร์โฮส
อะไรแบบนี้แต่ว่าฟิล์มไอเดียเจ๋งมากอยากให้คนได้ดูอ่ะ
รอก่อนรอ
เปิดเลยสิ
ฮะ
บอกเลยสิ on วันไหน
on วันแรกวันที่ยี่สิบ
เดือนนี้
ยี่สิบตุลาคมนี้ใช่แล้วครับ ตอนหนึ่งทุ่ม ยี่
ที่
ทุ่มที่ channel ของ One Playground
โอ้ OnePlayground ก็คือไปกดติดตามไปก่อนเลย แล้วก็หนึ่งทุ่มของวันที่ยี่สิบตุลา
ใช่หนึ่งทุ่ม จะปล่อย
จะ on air เป็น อีพีแรกเหรอ
อีพีแรก
หรือมันมันเป็นมันมาหลาย อี พี ใช่ไหม
ก็มีซีซั่นหนึ่ง
แล้วมันจะมันจะเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆไหม
ก็เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนคนไปเรื่อยๆ
อุ้ยแล้วจะมีแล้วจะมีพี่บ้างไหมเพราะพี่ก็เป็นแฟนคลับฟิล์มนะ
อืมไม่อยากให้พี่ตูนเป็นแฟนคลับอยากให้พี่ตูนเป็นแฟนมากกว่า
พูดอย่างนี้
ทำไมต้องเป้ใส่ผมอ่ะ
ไม่เกรงใจคนนั่งข้างพี่เลยไม่ใช่หรอเล่น
ดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่มีล้อเล่นอยู่คนเดียว
อืมขอสามคำอ่ะดูแล้วผมขอสามคำสำหรับรายการนี้
สามคำพี่ให้คำนี้เลยว่า อบอุ่นใจโอ้ย
อุ้ย
รู้สึกอบอุ่นน่ะ
ดีใจจังเลยพี่ตูมพูดอะไรแบบนี้ก็ได้อ่ะนานๆที
เอ้า
นานๆทีจะได้ได้ได้ยินพี่ตูมพูดอะไรแบบน่ารักน่ารัก
งั้นเปลี่ยนสามคำ
เป็น
เปลี่ยนใหม่คันจังเลยไม่ได้เดี๋ยวมันไม่เป็นพี่ไง
เอออันหลังก็เหมือนพี่ตูมมากกว่าอ่ะไม่ใช่อันแรกอันแรกก็เหมือนแล้วพี่ตูมเป็นคนน่ารักพี่ตูมเป็นคน
โธ่มันดีอะฟิล์มพี่อยากให้มัน on วันนี้เลย on วันนี้เลยไม่ได้หรอ
อืมบอกบอกบอกทีมงานสิ
เอางี้ละกันคือฟิล์มอะเขาจะปล่อย Official วันที่ยี่สิบแต่เนื่องจากมะตูมมีคลิปและลิงก์แล้วมะตูมจะปล่อยถ้าใครสมัครเข้า ไลน์ ไอ ดี คนละสามร้อยบาทมะตูมก็จะปล่อยคลิปนี้ก่อนอะไรอ่ะ
ไม่ได้ พี่ตูมทำแบบนี้ผมไม่ได้ผมก็ผมทำรายการผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ได้เงินอะไรเลยมีแต่ให้อย่างเดียวพี่พี่ตูมจะทำแบบนี้กับผมไม่ได้
แต่คนละสามร้อยเองนะได้ดูคลิปก่อนใครเลยนะ
อ้าวแล้วแล้วแล้วในแล้วใน channel ผมอ่ะใน channel ของวัน
อ่ะพี่แบ่งอ่ะพี่แบ่งฟิล์มแล้วกันพี่แบ่งฟิล์มสามสิบบาท
โอ้โพ่อ พ่อค้าจริงๆเลยยอมยอมยอม มีอะไรมีอะไรอยากฝากถึงฝากถึงคนดูไหมคนที่ยังไม่ได้ดูแล้วก็แบบก็
ก็สำหรับพวกแบบแต้มบุญต่ำที่ยังไม่ได้ดูเหมือนตูมเพราะว่าตูมแต้มบุญสูงได้ดูเป็นคนแรกก็อยากจะฝากบอกทุกคนว่าให้รอติดตามเพราะมันน่ารักมากมันคือรายการที่ไม่ใช่รายการมันคือ candid อุ้ยฉันพูดเยอะไปปะเนี่ย มันมันคือสิ่งที่ real ที่เกิดขึ้นคุณจะได้เห็นตัวตนของผู้ชายที่ชื่อฟิล์มธนภัทรแบบจริงๆ real ๆเวลาเขาทำตัวกับแฟนเขาเป็นแบบไหนเขาจะปฏิบัติตัวกับแฟนๆยังไงมันไม่มีสคริปต์ไม่มีการเซตอะไรทั้งสิ้นมันคือ real ไปเลย
เซตเซตไว้เซตเซตบางอย่าง
มันคือการวางแผนแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความรู้สึกความรู้สึกและ
อ๋อโอเค
feeling มันคือไม่ได้เซตมันคือเป็นคงคือ
ใช่
มันคืออันนี้คือแบบสดๆเลยเหมือนกับฉันที่ก็สดๆเลยดูสดๆตอนนี้เลยแล้วรู้สึกแบบนี้เลย
น่ารัก
ก็อยากจะฝาก อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับ Film for Fan นะฮะทาง
แล้วพี่ตู
One Playground ใช่ปะ
ใช่ One Playground วันเราจะปล่อยคลิป อี พี หนึ่งวันที่ยี่สิบเวลาหนึ่งทุ่มตรง
One Playground Channel ฝากไว้ด้วยอันนี้อยากฝากไว้ พี่จะดู
นี่ไปไหนต่อ ไปดูอีกรอบ
พี่หรอ
พี่ตูมต้องดูแล้วก็บอกแฟนพี่ตูมด้วยดูด้วย
ได้เดี๋ยวพี่จะดูเดี๋ยวพี่จะรอถึงบ้านแล้วกลับไปดูอีกรอบเพราะตอนนี้นั่งอยู่ในรถแล้วมันแบบอยู่ในจอเล็กเดี๋ยวจะเปิดดูจอใหญ่ที่บ้าน
อืม
เบอร์ปะ
ดูจอแล้วก็ถ่าย
เบอร์ปะ
story ลง spoil ไม่เอานะ
ใช่ต้องถ่าย story ต้องถ่าย story ลงด้วยแล้ววันที่ยี่สิบก็ต้องลงอีกทีหนึ่งด้วย
ไม่ได้สิ
เน้นๆให้น้อง
เราเราค่อยถ่ายวันที่ยี่สิบทีเดียว
อืมแต่ว่า ฟิล์มไม่ค่อยถอดเสื้อเลยอ่ะขอขอตินิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วว่า film for fan มันต้องมีการโชว์เนื้อหนังมังสาอันนี้คือสิ่งที่อยากฝากอันนี้ค่อนข้างผิดหวัง
อัน อันนี้ฟิล์ม for fan หรือฟิล์ม for พี่ตูมครับ
เออ film for กู เออดีน้องยังไงก็ขอให้ปังๆนะรายการน่ารักมาก
บอกแล้ว ขอบคุณครับ
ได้เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อน
นอนบ้างพักผ่อนบ้างนะเป็นห่วง
รถติดอยู่บนรถนี่อยู่บนรถ
ก็บอกแล้วว่าดึกๆอย่าไปเที่ยวบาร์โฮสบ่อย
อืมก็ฟิล์ม
ทำงานเสร็จ
ฟิล์มให้ไปหาที่ห้องอ่ะก็ต้องไปโฮสอ่ะ
ยอมแล้วไปไม่
แต่ ไม่แต่ตอนนี้ไม่รักฟิล์มนะรักตรงๆมากกว่าตรงๆทำคะแนนได้ดีกว่าแล้ว
เดี๋ยวขับรถไปหาตรงเลย
อืมอยู่คอนโดเดียวกับตรงๆไง
ไปจัดการ
อย่ายุ่งกับน้องตรงๆเด็ดขาดนะอย่าแตะต้องตัวน้อง
เอาเมื่อกี้ยังรัก เลย
อะไรนะ
เมื่อกี้ยังรักผมอยู่เลย
ก็รักฟิล์มด้วยคนคนเรามันจำเป็นต้องรักคนเดียวเหรอวะมันชีวิตนี้มันรักได้หลายคน
อืม
แล้วฟิล์มมาตอนนี้รักใครไปอยู่บ้าง
รักพี่ตูม
ตอบ play safe อีกแล้ว เอาเป็นว่าขอให้ดังปังขอขอให้ดังๆขอปังๆนะสำหรับแฟนๆฝากอีกครั้งนึงนะคะ
และ
ใครที่ยังไม่ได้ดูอยากให้ได้ดูมากวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้เพทางช่อง One Playground Channel นะคะ ตอนเวลาหนึ่งทุ่มตรงปะใช่ปะพี่ที่บอก
หนึ่งเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับใช่แล้ว
หนึ่งทุ่มตรงเจอกันกับรายการใหม่ Film for Fan จำชื่อนี้ไว้ Film for Fan ถึงไม่มีแฟนก็จะได้แฟนแบบฟิล์มฟิล์มฮะนี่
อืมคิดคอนเซปต์ถึงไม่มีแฟนก็จะได้แฟนแบบฟิล์มฟิล์ม
เออ ขอลิขสิทธิ์
เออ มีแต่ตัวและหัวใจอยากได้อะไรดีครับ
ตัวค่ะอยากได้ตัว
ใจไม่เอาเนาะเอาตัวแค่พอแล้ว
ช่างแม่งค่ะ เอาตัวค่ะ เอาคนหล่อไม่เอาหัวใจหัวใจกินไม่ได้ ตัวมันกินได้
จริงอ่ะ
โอเคไปแล้วไม่กวนเวลาน้องแล้วไลฟ์กับแฟนๆไป
ครับ ก่อนเลยครับขอบคุณพี่ตุ้มมากเลยที่เป็น
จ้ายินดีจ้าน้องไว้เจอกัน
ผู้ขาเบียด
เฮ้ยอะไรขาเบียด
แขกผู้มีเกียรติ
อ๋อ อย่าไปเล่นแบบนี้ใน Film for Fan นะเดี๋ยวจะเมนด่า
<laughs>
ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บา ย
ครับ <laughs> เป็นไงบ้าง เมื่อกี้พี่ตูมเป็นแขกรับเชิญคนแรกที่ได้ดูรายการของเรา เรามาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารายการ รายการนี้คือเป็นรายการ Film for Fan นะครับ ซึ่งจะออกอากาศเทปแรกวันที่ ยี่สิบ เวลาหนึ่งทุ่มตรงที่ YouTube Channel One Playground นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมยังมีช่องทางอื่นๆให้สามารถเข้ามาติดต่อพูดคุยกับผมได้เพิ่มขึ้นมาคอมเมนต์กันได้เพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากจะมีอันเก่าที่เป็น Instagram แล้วมี Twitter แล้วยังมี Facebook ครับ มีมีอะไรนะ มีหวยโปมี TikTok TikTok ใช้อันใหม่แล้ว เราจะเล่นอันนี้เป็น Official เลย อย่าลืมนะครับ เราตอนนี้เรามีทั้งหมด ห้า ช่องทางในการที่จะเข้ามาติดต่อดูรูปดูคลิปอะไรของผม หรือมาคอมเมนต์มีมีอะไรมาเสนอแนะกันมาพูดคุยกันได้นะครับ ทั้งหมด ห้า ช่องทางนะครับ Instagram นะครับ Twitter นะครับ สอง ช่องทางเก่า ซึ่งผมก็ยังเล่นอยู่ และจะมีอีก สาม ช่องทางใหม่ขึ้นมาก็คือ Facebook นะครับหวยโปแล้วก็ TikTok นะครับ จะพยายาม ลงอะไรให้เยอะที่สุด จะพยายามที่จะเล่นกับทุกคนให้มากที่สุดแล้วกันนะ นอกจากวันนี้แล้วที่เรามาไลฟ์แล้วพรุ่งนี้เราก็มีแขกรับเชิญอีกเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีว่าเราจะมาไลฟ์เรามาดูกันว่าคนอีกคนหนึ่งหรือ แขกแขกรับเชิญของเราอีกคนหนึ่งที่ดูรายการ อี พี แรกของเราดูแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ก็อย่าลืมนะครับ ไปกด subscribe กันไว้รอได้เลยนะครับ One Playground นะครับ เราจะปล่อยเทปแรกนะครับ วันที่ ยี่สิบ หนึ่งทุ่มตรงสำหรับรายการ Film for Fan นะครับ สำหรับวันนี้ ฟิล์มขอตัว แล้วไปก่อนนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวมาไลฟ์คุยกันใหม่นะ ไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะ กด subscribe Film for Fan แล้วก็อีก ห้า ช่องทางของผมด้วย ใครยังไม่ได้ติดตามเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดทุกๆอย่างที่กดได้ แต่อย่ากดบล็อก โอเค ไปแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับไปว่างๆจะมาไลฟ์ใหม่นะ แต่อย่าลืมนะ พรุ่งนี้เราก็มีไลฟ์กับแขกรับเชิญของเราอีกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย อะไรครับ อะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับ ตรงๆครับ คือเราจะปิดรายการของเราแล้ว น้องน้องมาทำไมครับ พี่ตูมไปแล้วครับ เมื่อกี้พี่ตูมบอกว่ารักตรงๆมากกว่า ผมเสียใจมาก ผมเสียใจมากจริงๆเดี๋ยวอะไรครับ ยังยังมีคนเดี๋ยวอีก พลพัฒน์พลพัฒน์เปิดกล้องนี่คือเราเราต้องไลฟ์คุยกับคนอื่นด้วยไหม หรือยังไง
เออ
เราเราเราไลฟ์รายการทางการเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหานะ เดี๋ยวเราไปหานายโอเค
รอฟิตเนสครับ รอฟิตเนส
รีบๆครับ รีบๆครับ รีบๆครับ
เดี๋ยวเราตามไป เดี๋ยวเราตามไป
เด็ดครับผม
มีคนมาตาม ไปแล้วนะ ไปจริงๆแล้วอย่าลืมนะครับ กด subscribe YouTube One Playground นะครับ เทปแรกจะออกอากาศวันที่ ยี่สิบ เวลาหนึ่งทุ่มตรง แล้วก็พรุ่งนี้เราจะมีไลฟ์กับแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาบอกอีกทีว่ากี่โมงนะ บ๊ายบาย